แล้วทำไมเขาไม่ไปแก้ในใน Google ของร้านวะ อ๋อครับครับครับเออโทรไปอีกทีว่าลุงจดเบอร์ไม่ทันนะบอกใหม่ได้ไหม อ้าว จำไม่ได้เหรอ
จริงเหรอ
ลุงไม่มีลุงไม่มีปากกาลุงอยู่ข้างนอกลุงไม่ค่อยๆช้าๆนะลุงจะกดตามไปด้วย
ตายละ อันนี้พี่จะเจ็บนุบๆเนาะแต่ตรงนี้เยอะ อันอันนี้น้อย
เออ
นิดนึงนะคะพี่จ๋า หนูจะเบาให้ที่สุดนะ
จ้า
ลูกสาวพี่ก็น่ารักเนาะ
อืม นะเออก็เออเออเออ
อืม
ดีๆเอาไว้เป็นประชาสัมพันธ์ร้านไป <laughs>
การแช่เท้าค่ะพี่สิบห้านาทีพอ อย่าแช่นานใช่
ใช่ไหม เออ
แช่นานก็ไม่ดี แช่นานมาก เนื้อมันเหี่ยว เดี๋ยวกลายเป็นหนังเท้าหนาอีก แช่ต้องแช่ประมาณแบบ สิบนาที สิบห้านาที หนึ่ง สอง พี่นิดนึงนะจ๊ะ นี่ค่ะที่ทำให้พี่นุบนุบตุ๊บตุ๊บ นี่นะคะ พี่ทนได้ไหม
ได้
ดู หนูใช้ยาชาแล้ว โอเค พี่ดูหนัง นี่ได้เอาคลิปไปฝากลูกพี่ดู หนังที่อยู่ในซอกที่ทำให้พี่นุบนุบตุ๊บตุ๊บ
เออ โอ้โห
พี่จ๋าโล่งไหม
นี่เลยโล่งเลยเบาเลย
อืม ไม่ต้องไปตัดเล็บ
มันไม่รู้สึก แน่นแบบเหมือนบีบ ใส่รองเท้าบีบอะเหมือน
นี่หนังทั้งนั้น พี่ไม่ต้องไปตัดเล็บขบให้พี่อักเสบ เป็นแผลเป็นหนอง เนาะ
อืม เออทุกทีเลือดสาด
เราไม่ได้เป็นเล็บขบ นั่นน่ะ
อ๋อมันเป็นหนัง
ใช่ เล็บพี่อะมีแค่นิดเดียวที่ ที่มันกด
เออ
พี่ไม่ได้เป็นเล็บขบนะคะ เล็บขบจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เนี่ยของแฟนเขาตัดตัดเล็บเองแล้วตัดแคะไปแคะมาแคะไปแคะมานะเอาทั้งเข็มทั้งด้ายทั้ง
อุ้ยไม่ได้ไม่ได
อะไรงัด้ จนกระทั่งตอนนี้เล็บเขาเหลือนิดเดียว
โอ้ไม่ได้พี่ เข็มพวกนั้นเดี๋ยวมันสกปรก เดี๋ยวติดเชื้อ เนาะ ของทุกอย่างมันจะต้อง ออกมาจากตู้ฆ่าเชื้อเนาะ เข็มได้บางคนไปใช้เข็มอะไรเข็ม
อืม เออเออ
ถักไหมพรมมาไม่ได้นะ
เออเอามางัดอืม
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องสะอาด เดี๋ยวนะจ๊ะพี่ โอเค หนึ่ง สอง อันนี้นิดนึง อันนี้จะเยอะกว่าข้างโน้น พี่เก่งสุดๆ อือหือ อ๋อจ้ะพี่ ข้างนี้ที่หนูบอกว่ามันจะแน่น เพราะว่า หมดหมด อืม มันเป็นหนังติดเนื้อ โอเค อ่ะ ลงไหมพี่ดู
โอ้
หนังทั้งนั้น นี่
โล่งเลย เอาเอาออกมามันก็ไม่มีอะไรจะกดแล้วนะ
อืม